สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับ เพื่อนๆพี่ป้านาอาเนาะช่อง YouTube ของเราเหมือนเดิม วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ สวยๆมาแบ่งปันเป็นบอนมีชื่อเป็นบอนลูกไม้ เหมือนเดิม ต้นใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ถาดที่หนึ่ง ถาดที่หนึ่งต้นนี้ มีนามว่าเป็นบอนมีชื่อนะอันนี้คือเรือนพระนารายณ์นี่เรือนพระนารายณ์ นี่เห็นปะจ๊ะ ต้นใหญ่สูงยาว อันนี้หนึ่งต้นหนึ่งต้นเท่านั้น หนึ่งต้นอันนี้ป้าอ้อยข้อที่120 บาท เรือนพระนารายณ์ต้นใหญ่สูง จัดซี่สวยแล้วด้วย120 บาท ต่อไป อันนี้ ก็จะเป็น ลูกไม้ อันนี้มีลูกด้วยเนาะ นี่มีลูกด้วย อันนี้ป้าอ้อยข้อที่120 บาท ลูกยักษ์เบอร์ หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่ง จำชื่อลูกไม้ไว้ด้วยเด้อ อันนี้เบอร์หนึ่งลูกยักษ์เบอร์หนึ่ง120 บาท ยักษ์ นี่ลูกยักษ์ ลูกยักษ์เบอร์หนึ่งนี่120มีลูกด้วย หนึ่งต้น120 บาทให้ประจะสวยๆใบใหญ่ๆ ต่อไป อันนี้ ลูกยักษ์เอ้ยลูกนางโคลาคะอันนี้เบอร์สอง เบอร์สอง130 บาท เบอร์สอง130 บาท ลูกโคลาคะเบอร์สองนี่ สวยๆแบบนี้เฮียประจะเอาสวยจริงนะใบเป็นสีเทาสีน้ำตาลเลยหน้ายักษ์ เบอร์สองเป็นลูกโคลาคะกับยักษ์ ต้นที่สามกระทะไม่ใช่ กระถางที่สี่อันนี้เพชรพระอุมา อันนี้มีชื่อเด้ไม่ใช่ลูกไม้เด้เพชรพระอุมามีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง130เพชรพระอุมา130มีซ่องต้นนะจ๊ะมีซ่องต้น แล้วก็โอ้โหกัดซี่ดำขนาดนี้แล้ว แก้แล้วสวยแล้ว130 บาทเพชรพระอุมา ต่อไปลูกไม้ต้นที่สาม อันนี้100 บาท ต้นที่สาม 100 บาท นี่ ลูกไม้อุ๊ยเสียบไม่ลงนี่ ลูกยุทธหัตถี100 บาท กระดูกสวยกระดูกชัดเจนทรงใบเหมือนยุทธหัตถีเลย ต่อไปลูกไม้ต้นที่สี่นี่ ลูกต้นที่สี่อันนี้นะเป็นพวกลูกยักษ์การุณราชหรือลูกในมันก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนในมันมากเลยกอใหญ่ๆ130 บาทนี่ ลูกไม้ต้นที่สี่ <coughs> 130 บาท <coughs> กระแล่มเลื้อยเลย ลูกยักษ์นะจ๊ะลูกยักษ์ต้นที่สี่นี่ให้ดูนี่ ห้างนี้งอนช่องเลยยังกับไอ้นี้เลยนะทองเม่น130 บาท ต่อไป ต้นอันนี้บอนมีชื่อนี่ มาเชี่ยวมีลูกด้วยหนึ่งต้นนี่มาเชี่ยว120 บาทมาเชี่ยว120ขายตั้งแต่ไม่มีลูกตอนนี้ออกลูกแล้วจ้ะ120 บาท มาเชี่ยวนี่บอนเก้าสวยนะจะบอกให้ ยิ่งแก่ยิ่งสวย120มาเชี่ยวนี่บอนเก้าให้ดู มีลูกหนึ่งต้น120 บาท ต่อไป ลูกไม้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอขยับแป๊บนึงก่อน กิ่งลูกไม้ต้นที่สี่แล้วเนาะ ต่อไปลูกไม้ต้นที่ห้านี่ให้ดู สวยมากนี่ นาดูแบบนี้เลยสีดำแดงมีลูกหนึ่งต้น อันนี้ต้นที่ห้า100 บาท ต้นที่ห้า100 บาท ลูกไม้กระถางที่ห้า100 บาท สีสวยๆดูแบบนี้เนาะ ต่อไป ลูกไม้กระถางที่หกลูกยักษ์นี่ ใบยาวต้นใหญ่สวยๆแบบนี้120อันนี้กระถางที่หก120กระถางที่หกลูกยักษ์นะจ๊ะให้ประจะใบยาวสวยเลย กระถางที่หก ต่อไปกระถางที่เจ็ดเนี่ยกระถางที่เจ็ด100 บาทลูกไม้กระถางที่เจ็ด100 บาท อันนี้น่าจะเป็นพวกลูกออกศึกลูกลิง ไม่ลูกลิงก็จุลพลแหละ นี่ ถางที่ 7 ต่อไป อันนี้ สุพรรณหงส์ 100 บาท สุพรรณหงส์ อันนี้บอนมีชื่อ ต่อไป ต้นนี้ ต้นนี้พระนารายณ์ พระนารายณ์ อันนี้ข้อที่ 70 บาท พระนารายณ์ <coughs> นี่ อันนี้บอนมีชื่อนะจ๊ะ ต่อไป ลูกไม้ต้นที่ 8 นี่ ลูกนางโคลาคะ แต่ไม่รู้ผสมอะไรออกมาเป็นสีนี้ นี่ ต้นที่ 8 120 อุ้ย ต้นนี้สวยนะ จะบอกให้ สวยจริง ต้นที่ 8 120 อ้าว สวยจริง ไม่โกหก นี่ ไม่ได้โม้ 120 ต่อไป ต้นที่ 9 นี่ก็ลูกโคลาคะ ต้นที่ 9 130 บาท ต้นนี้ เอาสวยจริงนะ จะบอกให้ นะเขาอาจจะกัดเป็นยังไงไปอีกก็ไม่รู้นะจ๊ะ นี่ต้นที่ 9 130 นี่เห็นปะจ๊ะ สวยๆ และต้นสุดท้ายของวันนี้ก็คือพระลักษณ์ นี่พระลักษณ์โบราณ 120 บาท เลี้ยงสองใบจนเกิดใบใหม่มาอีกแล้วนะ 120 พระลักษณ์ พระลักษณ์ 120 บาท เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีต้นไม้สวยๆ เนาะ มาแบ่งปันพี่ป้าน้าอาประมาณนี้ วันนี้จะมีบอนมีชื่อด้วย แล้วก็มีบอนลูกไม้ เพื่อนๆ คนไหนสนใจบอนลูกไม้หรือบอนมีชื่อของป้าอ้อยก็สามารถโทรหรือแอดไลน์หาป้าอ้อยได้ที่เบอร์ทิ้งไว้ที่หน้าปก YouTube หรือโทรมาที่เบอร์นี้แหละ เดี๋ยวป้าอ้อยบอก 0981313432 นะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารัก ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนไม่ว่าเก่าหรือใหม่เนาะ วันนี้ป้าอ้อยขอเพื่อนๆ ทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า